เชียร์สนั่นพระเอกรุ่นน้องคนนี้อาจจะได้เล่นคู่อั้มในละครเรื่องใหม่ปีหน้า เป็นตัวแม่ของวงการบันเทิงตลอดกาลเลยก็ว่าได้ค่ะสำหรับอั้มพัชราภา แถมเธอยังมีสัญญาใจกับทางช่อง7ทำให้แฟนคลับได้เล่นละครอยู่เรื่อยๆ แม้ว่าจะเป็นปีละเรื่องแต่สร้างเสียงฮือฮาอยู่ตลอดๆ อย่างล่าสุดเมื่อวานที่ผ่านมา 24 ธันวาคม 2565 ต้นปีหน้าอั้มเตรียมมีละครให้ได้รับชมกันอีกเรื่องอย่างเสน่ห์นางจะใช่ละครเรื่องนี้หรือไม่ต้องมารอติดตามกัน นอกจากนี้แฟนๆยังลุ้นให้อั้มได้เล่นประกบคู่กับพระเอกสุดฮอตอย่างจิณณะ นวรัตน์อีกด้วยค่ะสำหรับอั้มเข้าสู่วงการบันเทิงเมื่อปีพ.ศ. 2540 โดยการประกวด Miss Tag ได้รับรางวัลชนะเลิศ มีผลงานชิ้นแรกคือแสดงมิวสิกวิดีโอไม่ใช่คนในฝันของต้นอาภากร และละครมณีเนื้อแท้คู่กับคงกระพันแสงสุริยะออกอากาศทางช่อง 7 HD